โลกของเราในอดีตเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนนั้น มีมหาทวีปที่เป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่เรียกว่าพันเจีย มันเริ่มแตกตัวออกจากกันเมื่อราว 175 ล้านปีก่อน กลายเป็นทวีปต่างๆ คำว่าพันเจียถูกใช้เป็นครั้งแรกในปี 1912 โดยอัลเฟรด เวเกเนอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน เขาให้สมมติฐานว่าทุกทวีปนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปพันเจียมาก่อน เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันโลกของเรามีทั้งหมด 7 ทวีป ทว่ายังมีการค้นพบหรือนำเสนอทฤษฎีของเหล่าทวีปโบราณที่เชื่อว่าเคยมีอยู่จริง แต่มันก็สูญหายไปด้วยภัยหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และในวันนี้อับดุลไททูบได้รวบรวมเอา 4 ทวีปที่เชื่อกันว่าเคยมีอยู่จริงมาให้รับชมกันครับ 1. ทวีปมอริเชีย ชื่อทวีปที่สาบสูญแห่งนี้อาจฟังดูคล้ายกับชื่อของเกาะมอริเชียสในทวีปแอฟริกา นั่นก็เพราะว่ามันคือที่ตั้งของประเทศนี้ในปัจจุบัน ทีมวิจัยที่นำโดยมหาวิทยาลัยวิทวอเตอร์แรนด์ในประเทศแอฟริกาใต้ พวกเขามีดร. Lewis D. Ashwal นักธรณีวิทยาเป็นผู้นำทีมการศึกษาวิจัยนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 2010 แล้ว ในปี 2013 พวกเขาได้ค้นพบชิ้นส่วนของทวีปโบราณที่อยู่ภายใต้เกาะมอริเชียสในมหาสมุทรอินเดีย มีการวิเคราะห์ธาตุซิครอนที่พบได้ในหินลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟ มันมีอายุมากกว่า 3,000 ล้านปี ซึ่งเก่าแก่เกินกว่าที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมอริเชียสที่ไม่มีหินใดบนเกาะอายุเกิน 9 ล้านปีเลยประกอบกับในปี 2017 พวกเขาได้ตรวจสอบพบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นมีสนามแรงโน้มถ่วงที่เข้มข้นมากกว่าปกติ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าที่นี่นั้นเคยเป็นแผ่นดินมาก่อนที่จะสูญหายไป หลักฐานเหล่านี้ยืนยันถึงการมีอยู่ของเปลือกโลกทวีปโบราณภายใต้เกาะมอริเชียสได้เป็นอย่างดี และดร.แอชวาลเองก็ยังเชื่อว่ามอริเชียไม่ใช่ทวีปที่สูญหายเพียงอย่างเดียวแต่มหาสมุทรอินเดียยังมีทวีปที่ไม่ถูกค้นพบด้วย เพราะล่มสลายลงจากภัยธรรมชาติอีกจำนวนมาก สำหรับทวีปมอริเชียนั้นทีมวิจัยเชื่อกันว่าการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเป็นสาเหตุทำให้มอริเชียจมลงสู่ห้วงมหาสมุทรเมื่อราว 84 ล้านปีก่อน ทวีปมอริเชียมีขนาดเล็ก มันมีพื้นที่ราว1 ใน 4 ของเกาะมาดากัสการ์และดูเป็นทวีปในแง่ของธรณีวิทยามากกว่าทางภูมิศาสตร์ 2. ทวีปมู หลายคนคงอาจเคยได้ยินเรื่องราวของแอตแลนติสอดีตมหานครอันรุ่งเรืองที่ล่มสลายลงด้วยการจมลงสู่ผืนน้ำแต่เคยทราบกันหรือไม่ว่ายังมีอีกดินแดนหนึ่งที่เชื่อกันว่าถูกภัยธรรมชาติทำให้ล่มสลายลงไปเช่นเดียวกันดินแดนที่สาบสูญแห่งนี้มีชื่อว่าทวีปมู เจมส์ เชิร์ตวาร์ดนักโบราณคดีชาวอังกฤษเป็นคนแรกที่เสนอทฤษฎีการเคยมีอยู่ของทวีปมูขึ้นมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1920 หลังจากที่เขาได้ไปศึกษาศิลาจารึกนาอาคันเชิร์ตวาร์ดเชื่อว่าเมื่อราว 50,000 ปีก่อนในมหาสมุทรแปซิฟิกเคยมีทวีปที่เจริญมากมีประชากรกว่า 60 ล้านคนทว่าเกิดการเปลี่ยนทางธรณีวิทยาทำให้ทวีปแห่งนี้จมลงสู่มหาสมุทรและไม่สามารถกลับมาได้อีกเชิร์ตวาร์ดออกเดินทางสำรวจไปยังบริเวณที่คาดว่าน่าจะเคยเป็นที่ตั้งของทวีปมูในอดีตและได้พบกับเศษซากกำแพงเก่าแก่สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ตัวเขาเป็นอย่างมากเขายังเชื่อว่าจะต้องมีชาวทวีปมูที่รอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนั้นไปตั้งรกรากอย่างที่ใหม่และบันทึกเรื่องราวของทวีปมูเอาไว้ด้วย อย่างไรก็ตามยังคงมีนักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งที่ไม่สนใจทฤษฎีของเชิร์ตวาร์ดด้วยเพราะมองว่ามันดูเป็นนิทานมากกว่าจะเป็นทฤษฎีแม้ว่าเชิร์ตวาร์ดจะพิสูจน์และแสดงให้เห็นหลักฐานที่ค้นพบได้แล้วบางส่วนทว่ามันก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อนอยู่มากจนเกินกว่าที่จะเชื่อได้ว่าทวีปมูนั้นเคยมีอยู่จริงและในยุคนับหมื่นๆปีก่อนการเดินทางข้ามทะเลของมนุษย์นั้นก็น่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย 3. ทวีปเกรเตอร์ Adria ในทวีปยุโรปเองก็มีการค้นพบทวีปที่สาบสูญไปเช่นกันโดยทวีปแห่งนี้มีชื่อว่าเกรเตอร์ Adria การวิจัยนี้ใช้ระยะยาวนานนับ10ปีจนในเดือนกันยายนปี 2019 ดาวฟานฮินเบอร์สแกนนักโบราณภูมิธรณีวิทยาของสถาบันเปลือกโลกและโบราณภูมิธรณีวิทยาของคณะวิทยาศาสตร์โลกมหาวิทยาลัยอูเทรดประเทศเนเธอร์แลนด์ได้เผยแพร่ผลการศึกษาว่าเกรเตอร์ Adria คือแนวแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่เมื่อราว 240 ล้านปีก่อนจะหายสาบสูญไปอยู่บริเวณใต้เทือกเขาแอลป์ยาวไปจนถึงประเทศอิหร่านในปัจจุบันทุกส่วนของทวีปเกรเตอร์ Adria อยู่ในน้ำทั้งหมดเป็นไปได้ว่าในอดีตบริเวณของทวีปแห่งนี้อาจเต็มไปด้วยหมู่เกาะจำนวนมาก ทวีปเกรเตอร์ Adria เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นเปลือกโลกแอฟริกันเทคโทนิกที่เคลื่อนเข้าหาแผ่นยูเรเซียนเทคโทนิกหรือทวีปยุโรปในปัจจุบันเมื่อราว 100-120 ล้านปีที่ผ่านมามันมุดเข้าไปอยู่ด้านใต้ของแผ่นยูเรเซียนที่ไม่ได้ราบเรียบและแข็งแกร่งเสมอกันทั่วทั้งแผ่นส่วนที่แข็งแกร่งน้อยกว่าก็จะแตกออกจากแผ่นแอฟริกาในขณะเดียวกันบางส่วนของแผ่นยูเรเซียนก็ถูกดันขึ้นมากลายเป็นเทือกเขาแอลป์ในปัจจุบันรวมไปถึงแอเพไนน์บอลข่านกรีซและตุรกี บริเวณของยุโรปใต้เองก็เป็นส่วนหนึ่งของทวีปเกรเตอร์ Adria ที่แยกส่วนออกมาเมื่อราว 200 ล้านปีก่อน ปัจจุบันเหลืออยู่แค่เพียงบริเวณเมืองตูรินประเทศอิตาลี ลงไปสู่ทะเล Adria ติก สู่ฐานล่างที่ก่อตัวขึ้นเป็นอิตาลี 4. ทวีป Zealandia ทวีป Zealandia แห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นทวีปลำดับที่ 8 ของโลก ปี 1642 อาเบล ทัสมัน นักเดินเรือชาวดัชได้ออกเดินทางสำรวจดินแดนมาถึงซีกโลกใต้ เพื่อหวังว่าจะค้นพบดินแดนใหม่ ทว่าเมื่อเดินทางมาจนถึงเกาะนิวซีแลนด์ เกิดการปะทะระหว่างพวกเขาและชนเผ่าเมารี จนมีชาวยุโรปเสียชีวิตไป 4 ราย การเดินทางของทัสมันจึงจบลงที่นั่น และไม่ทราบเลยว่าดินแดนที่เขาต้องการค้นพบนั้นมีอยู่จริง กระทั่งในปี 2017 ก็ได้มีการค้นพบทวีป Zealandia ขึ้นมาจริงๆ โดยนักธรณีวิทยากลุ่มหนึ่ง รวมไปแล้วใช้เวลากว่า 3 ทศวรรษในการค้นพบทวีปแห่งนี้ Zealandia มีพื้นที่ 4.9 ล้านตารางกิโลเมตร ถือว่าเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุด บางที่สุด และมีอายุน้อยที่สุด 94% ของพื้นที่ทวีป Zealandia จมอยู่ใต้มหาสมุทร มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ในปี 1995 นักธรณีฟิสิกส์ชาวอเมริกัน บุส ลูเยนดิก เขาเป็นคนแรกที่เสนอแนวคิด Zealandia เป็นทวีปลำดับที่ 8 พื้นที่ของ Zealandia ครอบคลุมทั้งนิวซีแลนด์ เกาะนิวแคลิโดเนียของฝรั่งเศส รวมถึงเกาะลอร์ดเฮาส์ไอแลนด์ และเกาะบอลพีระมิดของออสเตรเลียอีกด้วย ซึ่งถ้าหากนิวซีแลนด์พิสูจน์ได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Zealandia พวกเขาจะสามารถขยายอาณาเขตออกไปได้ถึง 6 เท่าตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้ทวีป Zealandia ยังคงเป็นดินแดนที่มีความน่าพิศวงอยู่หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือไม่ เนื่องจากมีการค้นพบซากฟอสซิลสัตว์ต่างๆในนิวซีแลนด์ ยุคที่ Zealandia แยกตัวออกมาจากกอนวานาแล้ว เพราะเหตุใด Zealandia ยังคงเกาะตัวเป็นแผ่นดินเดียวกันได้ ไม่แยกเป็นทวีปย่อยๆ ทั้งที่พื้นที่ของทวีปนั้นบางมาก และเรื่องน่าพิศวงประการสำคัญที่สุด เหตุใด Zealandia จึงจมลงสู่ใต้มหาสมุทร ทั้งที่มีข้อสันนิษฐานว่าบางส่วนของดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำขณะนี้เคยอยู่พ้นน้ำมาก่อน